ครับ
สวัสดีครับผมฤทธิเดช สสุภากรครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
สองอาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สสุภากรครับ
อยู่ที่
บุรีรัมย์
มีใครเป็นผู้บังสอนเราบ้าง
มีของพี่เล็กครับ
เพื่อนเพื่อนพี่ในค่ายอยู่กันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ครับ อายุสิบห้าปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบ
มวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอยอดบัวทองเคยต่อยกันไหม
ครับ ไม่ครับ
ครั้งแรกเลย ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ไม่ครับ
อย่ามาดูด้วยวันนี้ตอนเย็นต่อยเขานะวางเกมวางแผนไง
ตามสไตล์เลยครับ
อ่าตามตาอยู่แก้ไขวุฒิเขาเบอร์ดีล่าสุดต่อยไหนมาครับ
ครับ ต่อยที่นี่โอ้ต่อยอยู่สุรินทร์ครับ
วันนั้น อันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ช่างต่อยครับ
เวทเท่าไหร่
สี่สิบโลครับ
สี่สิบโลเป็นไงบ้าง
ชนะครับ
ชนะวันนี้มารังสิตวันนี้ต่อยเวทกี่กิโล
ครับ ต่อยสามสิบแปดครึ่งครับ
สายแปดครึ่งถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาพอดีครับมาน่าจะขาดอยู่ครับ
มาพอดีมา อืมร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโล
สองโลได้ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
สามสิบครั้งครับ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะอ่ะโชคดีครับ
ครับ